สวัสดีครับ ท่านผู้หางานทุกท่าน วันนี้มีข่าวสารการรับสมัครงานของบริษัท True นะครับ Ture Move H นะครับ ใครที่หางานอยู่ในจังหวัดราชบุรีนะ หรือว่าอยู่ในโซนของภาคตะวันตก นครปฐม ราชบุรี กาญจนบุรี สุพรรณบุรี สมุทรสาคร สมุทรสงคราม เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์นะครับ ก็สมัครนี่คือตำแหน่งพนักงานขายและบริการลูกค้า เจ้าที่บริหารช่องทางการขายนะครับ ลักษณะงานก็คือส่งมอบประสบการณ์ที่ดีแก่ลูกค้าในการใช้สินค้าและบริการ True นะครับ อัปเกรดสินค้าและบริการรวมถึงนำเสนอสินค้าและบริการอื่นของ True แก่ลูกค้าอาทิอินเทอร์เน็ตบ้านนะครับ ซิม True Move True Vision ในโทรศัพท์มือถือเป็นต้น แนะนำลูกค้าให้ใช้บริการ True ไอ ดี True You True Money True Service นะครับ แล้วก็ True Digital Card คุณสมบัตินะครับนะวุฒิม สาม ขึ้นไปตามตำแหน่งงานอายุ สิบแปด ถึง สามสิบห้า ปี มีความรู้ความสนใจด้านเทคโนโลยีโทรศัพท์มือถือและอินเทอร์เน็ต ชอบงานบริการและงานขาย สามารถปฏิบัติงานในพื้นที่และวันเวลาที่กำหนด ใครสนใจนะมี คิว อาร์ Code ด้วย แล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า ห้า สี่ เจ็ด สี่ เก้า ห้า ห้า ศูนย์ หก สี่ สี่ หก เก้า สี่ เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หก สี่ หนึ่ง หก สอง เก้า หก สาม นะครับ เดี๋ยวมีอีกนะ นี่นะครับ ถ้าเป็นช่างเทคนิคนะ ใครมีความรู้ด้านช่างนะครับ รายได้ก็ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทอัพ ปฏิบัติงานประจำจังหวัดดังต่อไปนี้ นครปฐม ราชบุรี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ สมุทรสาคร สมุทรสงคราม หลายอัตรานะครับ หน้าที่ความรับผิดชอบก็ซ่อมบำรุง เชิงแก้ไขและป้องกันโครงข่ายสายของกลุ่มบริษัท True ประสานงานตรวจสอบแก้ไขเรื่องร้องเรียนต่างๆจากลูกค้า เพียงแค่คุณมีวุฒิการศึกษานะ ปวส ปริญญาตรี สาขาไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ โทรคมนาคมคอมพิวเตอร์ หรือเทียบเคียงกับหลักสูตรข้างต้น มีทักษะด้านงานช่างเทคนิค และต้องมีทัศนคติที่ดีต่องานบริการ สแกน คิว อาร์ Code ตามนี้นะครับ หรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ติดต่อคุณแอนที่ ศูนย์ แปด หก สี่ หนึ่ง หก สอง เก้า หก สาม แล้วก็คุณยุ้ยนะ ศูนย์ หก สี่ สี่ หก เก้า สี่ เก้า ศูนย์ เก้า คุณนุ่น ศูนย์ แปด ห้า ห้า สี่ เจ็ด สี่ เก้า ห้า ห้า ใครสนใจจะทำงานกับบริษัท True ก็ก่อนอื่นก็โทรศัพท์ไปสอบถามข้อมูลเบื้องต้นก่อนก็ได้นะครับ ขอให้ท่านที่กำลังหางานอยู่ได้งานทำโดยเร็ว ขอบพระคุณทุกท่านที่กรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ